อารยธรรมเปอร์เซีย ตั้งอยู่ในทุ่งหญ้าสลับแนวทะเลทราย และเทือกเขาที่ราบสูงเต็มไปหมด อย่างไรก็ตาม ภายใต้สภาพภูมิประเทศแบบนี้ กลับก่อกำเนิดอารยธรรมที่สร้างอิทธิพลต่อวัฒนธรรมอื่นๆ หลายพื้นที่ทั่วโลก วันนี้ The Wild Chronicles จะพามาทำความรู้จักกับ 15 นวัตกรรมล้ำยุคของชาวเปอร์เซีย ที่กลายมาเป็นรากฐานของสิ่งที่ยังคงปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ชาวเปอร์เซียประดิษฐ์ตู้เย็นเวอร์ชันแรกของโลกที่เรียกว่ายักษ์ชาว เมื่อราวๆ 400 ปีก่อนคริสตกาล มันเป็นเครื่องทำน้ำแข็งที่ตั้งอยู่กลางทะเลทรายอันร้อนระอุ โดยคำว่ายักษ์หมายถึงน้ำแข็ง กับคำว่าชาวที่หมายถึงหลุม ความหมายโดยรวมคือหลุมน้ำแข็ง หรือพูดง่ายๆติดปากว่าตู้เย็นอเนกประสงค์นั่นเอง ยักษ์ชาวมีลักษณะคล้ายกับจอมปลวกขนาดใหญ่ สูงจากพื้นดินประมาณ 10-15 เมตร ด้านล่างเป็นพื้นที่ใต้ดินขนาดใหญ่ถึง 5,000 ตารางเมตร โดยยักษ์ชาวจะก่อขึ้นจากดินผสมปูนขาว ไข่ขาว เศษผ้าซึ่งเป็นฉนวนกันความร้อนชั้นดี ด้านบนสุดมีการเจาะรูเล็กๆ ไว้เพื่อถ่ายเทอากาศเข้าออก ผนังที่หนากว่า 2 เมตร ช่วยปกป้องอุณหภูมิภายในให้คงที่ อยู่ได้ในสภาพอากาศของทะเลทรายที่มีความแตกต่างกันมาก กลางวันร้อนระอุ แผดเผาทุกสรรพสิ่ง ส่วนกลางคืนหนาวเย็นเข้ากระดูก ถึงติดลบหลายองศา ซึ่งชาวเปอร์เซียจะนำน้ำใส่ภาชนะวางไว้ด้านใน เมื่อผ่านถึงช่วงกลางคืนไปแล้ว และในตอนเช้าจะได้น้ำแข็งที่สามารถเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้อีกหลายเดือนในช่วงฤดูร้อน โดยสามารถผลิตน้ำแข็งมากถึง 3 ล้านก้อนต่อปี นอกจากเป็นเครื่องทำน้ำแข็งแล้ว สิ่งนี้ยังเป็นที่เก็บหิมะ โดยในช่วงฤดูหนาว ชาวเปอร์เซียจะนำหิมะเก็บไว้ในยักษ์ชาว เพื่อนำไปบริโภคหรือทำเป็นอาหารให้กับคนชนชั้นสูง ปัจจุบันสามารถพบยักษ์ชาวได้ในประเทศอิหร่าน บริเวณพื้นที่มีสภาพอากาศแห้งแล้ง และชุมชนหมู่บ้านเก่าแก่โบราณ หลังการถือกำเนิดของตู้เย็นยุคโบราณ สิ่งต่อยอดคือฟาลูเดะ ขนมหวานโบราณสไตล์เปอร์เซีย มีถิ่นกำเนิดในเมืองชีราซ ฟาลูเดะมีความคล้ายกับน้ำแข็งใสของบ้านเรา มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเย็นชื่นใจ โดยมีการใส่เส้นหมี่ที่เอาไปลวกให้สุกแล้ว นำมาแช่กับน้ำเชื่อมที่ผสมน้ำมะนาวและน้ำกุหลาบ จากนั้นนำไปแช่เย็น ตอนแรกของหวานนี้ยังทำกินกันในวงแคบๆ จนกระทั่งในสมัยราชวงศ์โมกุล เรืองอิทธิพลเข้ามาปกครองอินเดีย ฟาลูเดะจึงเดินทางข้ามทะเลทรายสู่ชมพูทวีป แผ่อิทธิพลเข้าสู่เมืองท่าใหญ่ๆ สิ่งที่ตามติดเมนูขนมหวานชนิดมาด้วยก็คือ นวัตกรรมในการทำน้ำแข็ง และการปรุงน้ำแข็งให้กลายเป็นหวานเย็น ซึ่งกลายเป็นรากฐานของการทำไอติมในเวลาต่อมา ฟาลูเดะยังคงมีให้รับประทานจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหาได้ตามร้านขายไอศครีมทั่วไปในอิหร่าน มีการเพิ่มความอร่อยด้วยการเสิร์ฟคู่กับหญ้าฝรั่น หรือไอศครีมพิสตาชิโอ นอกจากนี้ฟาลูเดะยังเป็นเมนูสุดฮิตในหน้าร้อนของชาวอิหร่านอีกด้วย ชาวเปอร์เซียนับเป็นเจ้าแรกๆที่มีความสนใจเกี่ยวกับแอนิเมชันโดยปรากฏเป็นหลักฐานที่ค้นพบในเมืองชีราซและบาลูเซตาน คือถ้วยดินเผาที่มีอายุประมาณ 5,200 ปี ถ้วยนี้แสดงให้เห็นถึงชุดภาพวาดของแพะที่กระโดดเข้าหาต้นไม้ และกิ่งใบไม้ของมัน ในลักษณะของภาพต่อเนื่องไปรอบถ้วย ชาวเปอร์เซียทำการคิดค้นระบบชลประทานที่เรียกว่าคานัตขึ้นมาเมื่อประมาณ 2,500 ปีก่อน สามารถนำน้ำจากแหล่งน้ำใต้ดิน และส่งน้ำไปในระยะทางไกลๆได้ ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญในการทำเกษตรกรรมของชาวเปอร์เซียโบราณ เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำ การทำงานคร่าวๆของระบบคานัตเริ่มจากการสร้างบ่อน้ำแนวดิ่งที่เรียกว่าบ่อแม่ ซึ่งปกติแล้วบ่อแม่จะถูกขุดให้ลึกลงไปในดิน เพื่อเจาะเข้าไปในชั้นหินใต้ดินที่อุ้มน้ำเอาไว้พอสร้างบ่อแม่เสร็จแล้วก็จะขุดอุโมงค์เชื่อมอยู่ใต้ดิน ให้มีความลาดเอียงลงมาเล็กน้อย เพื่อส่งน้ำไปยังปลายทางที่ต้องการ ซึ่งความเอียงของอุโมงค์จะได้รับการคำนวณเป็นอย่างดี เพื่อส่งน้ำให้ไหลไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก และอุโมงค์นี้จะส่งน้ำได้ในระยะทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการระเหยของน้ำและการปนเปื้อนให้เหลือน้อยที่สุด ระบบชลประทานแบบนี้ ช่วยให้สามารถสร้างสวนสวยงามที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเต็มกลางทะเลทราย จนเป็นที่มาของคำว่าพาราไดซ์หรือสวงสวรรค์นั่นเอง ต่อมาระบบนี้กลายเป็นต้นแบบนวัตกรรมสุดล้ำของสวนในสถาปัตยกรรมเปอร์เซีย ซึ่งในปัจจุบันเราสามารถชมโอเอซิสอันสวยงามจากระบบนี้ได้ที่สวนชาร์เดย์ประเทศอิหร่าน หลังการถือกำเนิดขึ้นของระบบคานัตมันนำไปสู่การเกิดขึ้นของเครื่องปรับอากาศยุคโบราณอย่างหอดักลม เพื่อแก้ปัญหาอากาศร้อนระอุท่ามกลางทะเลทราย โดยลักษณะของหอนี้คือ โครงสร้างคล้ายปล่องไฟที่ทำจากดินเหนียวไม้หรืออิฐ สร้างขึ้นบนหลังคาบ้าน มัสยิดหรือห้องเก็บของ เพื่อควบคุมลมธรรมชาติให้เป็นไปดังต้องการ โดยด้านล่างของหอคอยจะมีระบบคานัตทำงานอยู่ควบคู่กัน วิธีทำงานก็คือ ดักจับลมที่อยู่สูงลงด้านล่างผ่านช่องเปิดทิศทาง เมื่ออากาศเย็นเข้าสู่พื้นที่ อากาศอุ่นที่ไหลเวียนภายในพื้นที่ภายใน จะถูกผลักออกผ่านช่องที่เปิดอยู่ฝั่งตรงข้ามของตัวเปิดทิศทาง เพื่อควบคุมสภาพแวดล้อมภายในบ้าน อีกทั้งการดักจับลมลงไปสู่พื้นใต้ดิน ที่มีการเปิดใช้ระบบคานัตอากาศจะพัดผ่านน้ำเหล่านั้น ก่อนจะพัดไปสู่พื้นที่ตัวบ้าน สร้างความเย็นสบายกลางทะเลทรายร้อนๆ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ล้ำยุคของชาวเปอร์เซียอย่างมาก เสียงดนตรีเป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชอบอย่างมากในปัจจุบัน ซึ่งในประวัติศาสตร์ชาวเปอร์เซียเมื่อราวๆ 3,000 ปีก่อน ก็ชื่นชอบดนตรีมากด้วยเช่นกัน พวกเขาจึงสรรสร้างบรรพบุรุษของกีตาร์ขึ้นมาเรียกว่าทา โดยใช้กล่องไม้และเชือกมาเป็นวัสดุหลัก ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป มันก็กลายมาเป็นกีตาร์หนึ่งในเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมและใช้กันอย่างแพร่หลาย ตามหลักฐานคำกล่าวของเฮโรโดตุส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีก ระบบบริการไปรษณีย์ได้เริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าไซรัสมหาราชของจักรวรรดิอะคิเมนิดเมื่อประมาณ 550 ปีก่อนคริสตกาล ระบบนี้มีการดำเนินงานโดยมีผู้ส่งสารที่เรียกว่าซาปา โดยจะนำส่งโดยการขี่ม้าไปตามท้องถนน ไปยังจุดทำการไปรษณีย์ที่ใกล้ที่สุดที่เรียกว่าชาปาคาเน ซึ่งก็จะมีผู้ส่งสารอีกคนรอรับอยู่ เพื่อขี่ม้าไปส่งอีกจุดไปรษณีย์หนึ่ง อย่างไรก็ตาม บางครั้งผู้ส่งสารเดิมก็อาจจะเพียงแค่เปลี่ยนม้า แล้วตนเองก็ขี่ไปส่งเหมือนเดิม หนึ่งในนวัตกรรมที่น่าสนใจของชาวเปอร์เซียก็คือคาราวานสลาย ซึ่งมีลักษณะเป็นโรงแรมริมถนนที่นักเดินทางคาราวานสามารถพักผ่อนและพักฟื้นจากการเดินทางในวันนั้น โดยมันตั้งอยู่ตามเครือข่ายเส้นทางการค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางสายไหม โดยทั่วไปแล้วคาราวานสลาย คืออาคารที่มีผนังภายนอกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยม โดยมีขนาดกว้างพอที่จะให้สัตว์ขนาดใหญ่อย่างอูฐเข้ามาได้ มีห้องให้เหล่าพ่อค้าอาบน้ำ ทำพิธีกรรม และพักผ่อนตามอัธยาศัย นอกจากนี้ตรงกลางภายในอาคารจะมีลานขนาดกว้าง ให้ผู้คนมาผิงไฟสร้างความอบอุ่นและทำกิจกรรมร่วมกัน ที่นี่เป็นหอคอยที่ใช้สำหรับเลี้ยงนกพิราบที่เก่าแก่ที่สุดเมื่อราว 400 ปีก่อน โดยหอคอยเหล่านี้มีรูปร่างทรงกรวยและทรงกลม โดยปกติจะมีห้องที่มีช่องระบายอากาศเล็กๆ และให้นกพิราบสามารถเข้ามาและออกจากหอคอยได้ ในทางกลับกัน ด้านในจะเต็มไปด้วยช่องต่างๆ ที่นกพิราบสามารถอาศัยอยู่ ผสมพันธุ์ และหาที่หลบภัยในช่วงที่เกิดพายุทรายหรือเดือนที่ร้อนที่สุดของปี ประโยชน์ของหอคอยนกพิราบคือการนำมูลของมันไปทำปุ๋ยใช้ในการเกษตรกรรม รวมถึงการเก็บมูลของค้างคาวที่มาอาศัยอยู่ในหอคอยนี้อีกด้วย อีกประโยชน์ของมูลนกและมูลค้างคาวคือ เป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำดินปืนคือโพแทสเซียมไนเตรต โดยมูลค้างคาวและมูลนกจะเต็มไปด้วยไนโตรเจน เมื่อผ่านกระบวนการทางเคมีหลายขั้นตอน จะทำให้สามารถสกัดดินประสิวออกมาได้ หนึ่งในการค้นพบที่สำคัญที่สุดของชาวอิหร่านคือพีชคณิต หรือหนังสืออัลยาบที่กำหนดพีชคณิตให้เป็นระบบระเบียบชัดเจน โดยแสดงให้ผู้อ่านเห็นถึงวิธีการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์พหุนาม รวมถึงการสร้างสูตรสำหรับการแก้สมการกำลังสอง มันถูกคิดค้นโดยมูชาอัลคอวาริสมี นักวิชาการชาวเปอร์เซียที่มีชีวิตอยู่ช่วงปลายศตวรรษที่ 8-9 เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ นักดาราศาสตร์ และนักภูมิศาสตร์ สุดท้ายการค้นพบนี้กลายมาเป็นรากฐานของการศึกษาในวิชาคณิตศาสตร์จวบจนถึงปัจจุบัน กีฬาโปโล กีฬาชนิดนี้ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อ 600 ปีก่อนคริสตกาล เพื่อเป็นการฝึกเสริมกำลังกองทัพในสมัยจักรวรรดิอะเคเมนิด และเนื่องจากความสัมพันธ์ของประเทศอื่นๆ รวมถึงการอพยพของชาวเปอร์เซีย ทำให้กีฬาดังกล่าว กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในสมัยจักรวรรดิซัสซานิด จากนั้นกีฬานี้จึงค่อยๆ พัฒนาเรื่อยมา กระทั่งแพร่หลายไปยังแถบอินเดีย เมื่อชาวอังกฤษมาพบที่อินเดีย ก็นำกลับไปเล่นกระทั่งมีการก่อตั้งเป็นสโมสรขึ้นและถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก นี่คือหนึ่งในการค้นพบของชาวเปอร์เซียที่มีชื่อเสียงที่สุด โดยมูฮัมหมัด อิบัน จากาตาอาราชี เป็นคนแรกที่ค้นพบกรดซัลฟิวริกช่วงศตวรรษที่ 9 ซึ่งมันกลายเป็นการค้นพบที่สำคัญที่สุดในสมัยนั้น รวมถึงใช้ในการเล่นแร่แปรธาตุที่เป็นพื้นฐานสำหรับวิศวกรรมเคมีสมัยใหม่อีกด้วย ทุกวันนี้กรดซัลฟิวริกกลายเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์สมัยใหม่มากมาย ตั้งแต่ปุ๋ยไปจนถึงผงซักฟอก แถมจะครบวงจรของอุตสาหกรรมต่างๆในปัจจุบัน ชาวเปอร์เซียที่ชื่อว่าอิบนูซินา เป็นแพทย์นักดาราศาสตร์ และเป็นนักปรัชญาชาวเปอร์เซียช่วงศตวรรษที่ 11 เขาเป็นผู้ริเริ่มการเขียนสารานุกรมการแพทย์ หนังสือแห่งการรักษา และหลักการของการแพทย์สมัยใหม่ โดยผลงานของเขามีมากกว่า 450 เรื่อง ที่สำคัญที่สุดก็คือ The Canon of Medicine The Law of Medicine ซึ่งเป็นตำราต้นแบบทางแพทย์ที่ชาวยุโรปใช้มานาน และหนังสือ The Book of Healing เป็นหนังสือทางวิทยาศาสตร์ ปรัชญา และจิตวิทยา อีกทั้งเขายังเป็นคนแรกที่ใช้วิธีการรักษาโรคโดยการฉีดยาเข้าใต้ผิวหนัง รวมถึงคิดค้นท่อหายใจที่ทำมาจากทองคำและเงิน เพื่อรักษาอาการหายใจไม่ออกจากหลอดลมตีบตัน โดยรักษาด้วยการสอดเข้าไปทางปากเข้าสู่หลอดลม ซึ่งวิธีการนี้ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน เพียงเปลี่ยนจากการใช้ทองคำเป็นพลาสติกหรือยางแทน มันจึงถือเป็นการค้นพบที่น่าทึ่งของอิหร่านอย่างมาก เกมกระดานที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกโดยชาวเปอร์เซียเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล โดยมีผู้เล่นจำนวน 2 คน และหมากที่เล่นจะถูกย้ายตามการทอยลูกเต๋า ซึ่งเกมจะจบลงเมื่อผู้เล่นสามารถเอาหมากทั้งหมดออกจากกระดานของคู่ต่อสู้ได้ มันถือเป็นเกมกระดานที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และยังมีรากฐานสืบต่อยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้เราสามารถพบเห็นคนอิหร่านเล่นเกมนี้ในสวนสาธารณะและร้านกาแฟทั่วประเทศ แต่อยู่ในชื่อนาด ซึ่งวิธีการเล่นก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเช่นกัน สิ่งที่เปอร์เซียสร้างสรรค์ขึ้นมาไม่ได้มีเพียงสิ่งประดิษฐ์เท่านั้น แต่มันยังมีแนวคิดอีกด้วย โดยแนวคิดเรื่องสิทธิมนุษยชน นี้มีรากฐานมาจากพระเจ้าไซรัสมหาราชแห่งจักรวรรดิอะคิเมนิดได้พิชิตเมืองบาบิโลน พระองค์ได้ทำการปลดปล่อยทาสและให้สิทธิประชาชนในการเลือกศาสนาของตนเอง เมื่อประมาณ 550 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งคำประกาศนี้ถูกบันทึกด้วยภาษาอาคาเดียน ในลักษณะอักษรคูนิฟอร์ม ก่อนจัดเก็บไว้ในกระบอกดินเผาที่เรียกว่ากระบอกไซรัส ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอังกฤษ และได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆว่าเป็นการประกาศสิทธิมนุษยชนฉบับแรกในโลก อย่างไรก็ดี นั่นมันไม่ใช่นวัตกรรมทั้งหมดที่เปอร์เซียสร้างขึ้นมา มันยังมีอารยธรรมอีกมากมายที่ชาวเปอร์เซียสร้างขึ้น เนื่องจากจักรวรรดิเปอร์เซียอยู่ยาวนานหลายศตวรรษทำให้เกิดเป็นรากฐานอารยธรรมต่างๆไปทั่วโลก ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง The Wild Chronicle ของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังวันนี้สวัสดีครับ ใครสนใจไปเที่ยวอิหร่านกับ The Wild Chronicle นะครับ มีการทำทัวร์ไปเที่ยวดินแดนแห่งอารยธรรมเปอร์เซียนี้หลายรอบหลายเส้นทางครับ โดยคุณผู้ชมสามารถสำรองที่นั่งหมายเลข 0828948444 0899276446 หรือ inbox ทางเพจ Facebook The Wild Chronicle หรือ Line Official Account The Wild Chronicle และพิมพ์คำว่าสนใจทัวร์อิหร่านได้เลยครับ